ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง ทรงแสดงธรรมะด้วยความระมัดระวังอย่างยิ่ง ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับตถาคต หน้า 227 จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเล่มที่ 22 หน้าที่ 137 ข้อที่ 99 ภิกขุทั้งหลาย พญาสัตว์ชื่อสีหะ ออกจากถ้ำที่อาศัยในเวลาเย็น เหยียดยืดกายแล้ว เหลียวดูทิศทั้งสี่โดยรอบ บรรลือสีหนาท3 ครั้งแล้ว ก็เที่ยวไปเพื่อหาอาหาร ราชสีห์นั้น เมื่อตะครุบช้าง ก็ตะครุบด้วยความระมัดระวัง ไม่ละหลวม เมื่อตะครุบควายป่า ก็ตะครุบด้วยความระมัดระวังอย่างยิ่ง ไม่ละหลวม เมื่อตะครุบวัว ก็ตะครุบด้วยความระมัดระวังอย่างยิ่ง ไม่ละหลวม เมื่อตะครุบเสือดาว ก็ตะครุบด้วยความระมัดระวังอย่างยิ่ง ไม่ละหลวม แม้ที่สุด แต่เมื่อตะครุบสัตว์เล็กๆเช่นกระต่ายและแมว ก็ตะครุบด้วยความระมัดระวังอย่างยิ่ง ไม่ละหลวม เพราะเหตุใดเล่า เพราะราชสีห์นั้นคิดว่าเหลี่ยมคูของราชสีห์ อย่าได้เสื่อมเสียไปเสียเลยดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย ก็คำว่าราชสีห์ราชสีห์ นี้เป็นคำแทนชื่อ ตถาคต ผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ ด้วยเหมือนกัน การแสดงธรรมแก่บริษัทนั่นแหละ คือการบรรลือสีหนาทของตถาคต ภิกขุทั้งหลาย เมื่อตถาคตแสดงธรรมแก่ภิกขุทั้งหลาย ก็แสดงด้วยความระมัดระวังอย่างยิ่ง ไม่ละหลวม เมื่อแสดงแก่ภิกขุณีทั้งหลาย ก็แสดงด้วยความระมัดระวังอย่างยิ่ง ไม่ละหลวม เมื่อแสดงแก่อุบาสกทั้งหลาย ก็แสดงด้วยความระมัดระวังอย่างยิ่ง ไม่ละหลวม เมื่อแสดงแก่อุบาสิกาทั้งหลาย ก็แสดงด้วยความระมัดระวังอย่างยิ่ง ไม่ละหลวม แม้ที่สุด แต่เมื่อแสดงแก่ปุถุชนชั้นต่ำทั่วไป เช่น แก่คนขอทาน หรือพวกพรานทั้งหลาย ก็ย่อมแสดงด้วยความระมัดระวังอย่างยิ่ง ไม่ละหลวมเลย เพราะเหตุใดเล่า ภิกขุทั้งหลาย เพราะเหตุว่า ตถาคตเป็นผู้หนักในธรรม เป็นผู้เคารพต่อธรรม ดังนี้